มาก็วันนี้ก็จะมาเล่น แมปดิ Elevator มาสองวิอีกหนึ่งวิเออมาแล้ว แมปนี้อ่ะ
โอ้เพลงกูมีเพลงอยู่ไหนวะ
อะ อะเพลงอะไร
ไง music โอเคปิดละ
ปิดเพลงแม่งไม่ช่วยเลย กดปิดแล้วมันไม่ช่วยเลย
ปิดละ เอ้าแต่กดปิดกูช่วย
เปิดเปิดคลิปปิด
อะไรเนี่ย
<gasps> แช็กกี้
อะไรวะเนี่ย
What do you mean แช็กกี้ What do you mean
What โอ้โหโอ้นี่โอ้ no โอ้ no
แจ็คกี้ใช่ป่าวะใช่ไหมวะ
อ่ะเจ็บ
เออใช่ใช่ใช่
เจ็บ
ไอ้ที่ที่มัน
ให้ไปไหนอ่ะ
ไล่ฆ่าคนอื่นน่ะเฮ้ย
อืม
มันขึ้นมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะฆ่ากู
ไอ้แช็กกี้เนี่ย ขึ้นมาดิ
มันมันเป็นคนเปล่าวะ
อ่ะฮะ มันเป็นมันเป็นบอท
คนเล่นเปล่าวะ
เป็นบอทเล่น
ทำไมเราทำไมมันรู้มันรู้ด้วย เชื่อกูติด
มาเลยอ้าวเปิดโต๊ะมาดิข้าเมา ข้าเมาดุดข้าเมา ข้าเมามีคนโดนลุกแกงแบงว่ะ
แป๊บหนึ่ง เอ้ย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 
อ่ะอ่ะอ่ะ ก็ไม่ก็ไม่เจ็บมากมันก็ฟันต่อเนื่อง ฮะยี่สี่
โอ้โอเคผ่าน
เปิดเพลงทำไมเนี่ย
เปิดเพลงทำไม
<laughs> ลิขสิทธิ์มันอ่ะ
ปิดเพลงมาแล้วนะเว้ย
เฮ้ยไอ้นี่ เดี๋ยวนะเรายังไม่มีที่วิ่งเราอย่าเพิ่งไปดีกว่านะเดี๋ยวมันจะไล่ นั่นน่ะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันเต้นอะไรของมันนะ
อะไรวะ โอ้โห
อะไรวะไอไอที่มันชื่ออะไรสี่สามเก้าเก้าป่ะเอ้ยไม่ใช่
เฮียอะไรนี่
ชื่อตัวอะไรวะ
ไม่รู้
มันเป็นมันเป็นมัน
ตัวอะไรไม่รู้
ชื่ออะไรมันอ่านว่าอะไร make a free account to change your look อะไรทำ account คุณทำ account ฟรี เปลี่ยน
เฮียเดินบนน้ำได้
เปลี่ยน เปลี่ยน account ของคุณอะไรเนี่ยแล้วมันเดินอะไรของมันเนี่ยอ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ เดี๋ยวมันเดินอะไรเนี่ย อยู่เลย
มันตบทีเดียวแปะเลย
มันฆ่าคน มันฆ่าไอ้คนเปิดเพลงอ่ะ ปิวเลย
ตบแปะ <laughs>
อะไรเนี่ย
ต่อไปแมปอะไร
What the heck อะไรเนี่ย
อ๋อแบบ
อ๋อ แบบนี้คุณคุณแฮะ
มันจะส่งคนคนเป็นก็อีก
คืออะไรอ่ะ
นี่ไง คนเขาไปเป็นแล้ว
เฮ้ย
มันเป็นแล้วคนนึง
คืออะไรอ่ะ
มันมันมันเป็นตัว
เฮ้ย
หลุดออกมาแล้ว
เอาเอากูเป็น เอากูเป็น
หลุดออกมาแล้ว
เอ้า อะไรนะ
กูเป็น
เอ้ามันเป็นเหรอ
กูเป็น
เดี๋ยว
เออ
เอาตายแล้วน่ะ
อาตาตาวักกะเด
เอา
มาวีเด
จิโปจิปี
หนูหนูเอาปีกออกแล้วเพราะมันนี่
อ่า
ซึ่งโคตรลำบาก
โอ้ย
มันบัง
โอ้ยโอ้ย
หมดแล้วเหรอ
มีดหมดแล้ว
อ่า
อ๋อมันก็จะกลายเป็นตัวนั้นตลอด จนกว่าเราจะตาย เราจะ reset ตัวละครอ่ะ
เอาเฮ้ย
มันจะกลายเป็นไอตัวนี้ตลอด
เอากูฆ่าคนหมดเลย
เนี่ยเนี่ย
เอาเฮ้ยกูเป็นตัวนี้เหมือนเดิมเลย
<laughs> มันกลายเป็นไอ้ขนมปัง
อ้าว
เป็นขนมปังหรือไงวะ
อ้าวผิด
อันนี้มันเต้นอีกอะ
เดี๋ยว ยุ่งจะเป็น
คนไทยปะหรืออะไร ไอ้
คนไทยคนไทย
หนูบอกเลยนะ
ไอ้เนี่ยเนี่ยมันเปิดเพลงอะไร
เนี่ยเปิดเพลงไทยอ่ะ
พี่บูมหนูบอกเลยนะไอ
<laughs>
ไออันเนี้ยไอ ไอตัวสีชมพูมันจะเป็นตลอดกาล
อ้าว
เลย
Five Nights at Freddy
อ้าวไปในเฟดดี้
มันจะเป็นตลอดกาลก็สามารถ
Security Office ต้อง
สามารถฆ่าคนได้นะครับ
มันจะมีมันจะมีไอ้ไอ้ Springtrap โผล่มา
ไม่มีนะ
มี Springtrap อ่ะ
หนูหนูหนูไปแบบเข้าลึกแล้วไม่เห็นมีไม่ไม่มี
อืม
มี
แบบไต่ไอ้เนี่ยไปเลย เออ
อุ้ยตกใจปัน <laughs> มันเป็นหมีอะไรเนี่ย
<laughs>
ขอดูหน้าดิ เป็นหน้าสิงโตสิงโตขนมปังใช่ปะ
กูเป็นร่างนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แบบนี้โคตรลื่น
เนี่ยเนี่ยนะ
อ๋อนี่ไงเป็นแบบเฮียอะไรเนี่ยแม่งเต้นอ๋อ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 ไอไอไอคนที่มันเปิดเพลงไง
<laughs> Springtrap อะไรเนี่ย อะไรของมันเนี่ย มีความสุขเหรอเนี่ย อะไรของ อะไรของมันเนี่ย
ไอไอไอคนนั้นไงเปิดเพลงไง
อ้าว
อ้าวชนะเฉย <laughs>
ว่าเนี่ยเนี่ย จะยังเล่นอยู่เลย อะไรของมันเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนะ ไม่เอาอะเราอยู่ข้างบนไว้ดีกว่า
เฮ้ย
มันคืออะไร
เฮ้ยดูด้วยดิ
หลุมดำหมอ
ไม่รู้ อ้าวอ่ะเพื่อ ฮะ
เพื่อ
อะไรวะ เชื่ออะไรมั่งเนี่ย
ไอ้นี่มันก็ยังเต้นอยู่เลย ไอ้ Springtrap เนี่ย
อืม
อะไรของมึงมีความสุขมันเปิดเพลงมา
ชอบเต้น
ฮะ
ไม่เปิด
ไม่เปิดหรอ
ไม่เปิด แม่งเต้นอยู่
อ๋ออันนี้มันจะมีผีโผล่มาจากไอ้นี่
อะไรวะ
ไอ้เนี่ยไอ้ทีวีอะ ยังเต้นอยู่เลยอะไรของมันเตะมันดิแบบคิกอะแบบโอดโอดคิกอะ
คืออะไรนะ พีจูออนเหรอ พีจูออนเหรอ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
น่ะมันโผล่มา
พีจูออน
แต่อ้าวแล้วมึงอยู่ไหน มันคานช้ามากเลยนะ
นี่แหวกนี่
เอ๊ะแล้วเอ้า อะไรของมันเนี่ย What the heck
เอา เพื่อ
ผีติดบั๊กไง เอออ๋อกระโดดกระโดด
เออไม่ฆ่าคน
อยู่มาแล้วอดีอดี
ไม่ฆ่าคน
What
ชนะเฉย
เขาเรียกว่าไอ้หน้าสิงโตผสมหมีผสม ขนมปังเออผสมแม่ง
หน้าสิงโต
เรื่องผสมทุกอย่าง หน้ามันดิหน้าขนมปัง
ขนมปังอ่ะ
What the heck
มีคนไทยหลายคนด้วยว่ะ ตกลงมาเลย
Springtrap มันเต้นบนหัวเฟรดดี้ เปิดแล้ว อะไรเนี่ย
อะไร
ลูกอมเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
หรือว่าเขาให้วิ่ง speedrun
เอ้ยเอ้ยลูกโป่ง
เฮ้ยลูกโป่ง
เอ้ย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 
เฮ้ย ได้ได้ได้
อ้าวไอตัวนี้นี่ว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
รอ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 ไปได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย เอ้ยกูขึ้นด้วย
ขึ้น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 ได้เปล่า
โอ้
เฮ้ยมันขึ้นกระโดดขึ้นมา ก็
<laughs> กูอยู่ในลิฟต์
แย่รอดแล้ว
รอดเฉย ง่ายเกิน
easy easy game เฮ้ย เฮ้ยดูไอ้นี่ดิดูมันใส่เสื้อดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ะ
ฮะ เสื้อผ้า
ดูมันใส่ไม่ไม่ไม่ดูข้างหน้าดูข้างหน้า ดูดูข้างหน้า
<laughs>
ว่าแต่ไอ
อะไรวะเนี่ย
ไอ ไอไออืมอันนี้ก็เป็นเบนดี้
ลุงตู่ อ๋อไอไอไอที่เป็นน้ำสี
อ่ามันมันมันคือมัน มันคือมันกินหญ้าเออไอเนี้ยไอเนี้ยมันกินหญ้า
เป็นน้ำมัน
เบนดี้
น้ำมัน
เบนดี้
เฮ้ย ขึ้นไปได้ไหมวะ
คือเบนดี้
ไม่ได้
เว้ย
โอ้
กูแม่ง spawn ต่อหน้าเลยเอาเอาเอา
เฮ้ย
เฮ้เฮ้มาไม่ได้ดินี่ดูดูดู เขาเรียกว่า ยืนอย่างมีประโยชน์
นี่กูกูมีอะไรไม่ด้วยอ่ะบุ๊มกูมีอะไรดู
ไหน
นั่นนี่
What
เด็ก
ถืออะไรอ่ะ
<laughs>
ถืออากาศ
ไม่รู้เอามาจากไหนไม่รู้
ตีมี
เอ็ง
ไม่มี
มีแปลว่ากูมี
ไม่มีไม่มีไม่มี เบนเอ้ย Slender Man
เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
ใช่เหรอ
ก็เห็น
ตรงเสื้อคนไทยเสื้อผ้า
ผมเห็นแล้วเห็นตั้งนานแล้ว ไอ้ตัว
เอ้า
เอ้า มันเด้งกลับไปเหรอ
เอ้าเฮ้ย เอ้า
เอ้า
ไม่
อะไรเนี่ยประตูอันตราย
กลัว
อ๋อ Slender Man เอ้ามันอยู่ไหน เอ้ยมัน spawn มาตรงข้างหลัง
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยมาดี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 แก่แก่มาดีมาดีมาดี
มันดีกูใส่หน้ากากอ่ะมึงไม่ฆ่ากูหรอกไม่ฆ่า
มาดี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 เข้ามาเข้ามาเข้ามามาดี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 เซนเซอร์มาดีมาดีมาดีโอ้ easy game
โอ้ง่ายเกิน
บ้า
เป็นบอทไม่ใช่คน
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
พอละแค่นั้นแหละ
มันมันเหมือนมัน